สวัสดีครับท่านผู้ชมก็มาเจอกับ Pespoompunch อีกแล้วนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมา เปิดนะครับ ล่าไอคอนของเจอราร์ดนะครับ ก็คือตั้งใจว่าจะทำให้หนูๆน้องๆนะครับและท่านผู้ปกครองได้ดูนะครับว่า เกมนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะเติมตังค์หรือว่าใช้ทองมากเท่าไหร่นะครับผลสุดท้ายก็คือ ไม่เหลือครับหมดครับแล้วก็จะได้ตัวมาที่แบบว่า ก็อาจจะได้ตัวดีนะครับแต่เปลืองเงินและเปลืองทองมากนะครับก็อยากเปิดให้ดูนะครับเป็นคติสอนใจนะครับ สังเกตว่า ของผมจะมีทองอยู่10,000นะจากเริ่มต้นนี่ผมก็ตัดมานะครับ10ตัวแรกไม่ได้อะไรเลยนะครับ10ตัวแรกก็ใช้ไปประมาณ1,000 กว่าทอง นี่ครับตัวที่เราได้ตัวแรกนะครับ ก็เป็นเฟอร์นันโด ตอเรสนะครับ ก็คือจาก10,000นะครับก็เหลือประมาณ 7,000 กว่านะครับ ก็คือทุ่มไปประมาณ 2,000 นะครับ ตอเรสเพิ่งออกนะครับท่านผู้ชม น้องๆหนูๆดูไว้นะครับไม่ใช่ว่าจะออกกันง่ายๆนะครับไม่ใช่ว่าไปเติมเงินกันเล่นๆ เป็นการซ้ำเติมผู้ปกครองในช่วงเวลาอย่างนี้นะครับหนูๆน้องๆก็ไม่อยากให้ทำนะครับเดี๋ยวลุงจะเปิดให้ดูนะครับว่าทอง10,000เนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะครับ แล้วมันคุ้มค่ากันไหมนะครับ นี่ครับก็ได้บอลดำธรรมดานะครับสำหรับคนที่เล่นไอคอนหรือว่า feature นะครับเขาจะไม่เล่นบอลดำไม่เล่นบอลทอง ไม่เล่นบอลใดๆทั้งสิ้นนะครับนอกจาก feature กับไอคอนกับตำนาน นะครับผมขออภัยเสียงนะครับ ก็จะเป็นปัญหากับพ่อแม่ผู้ปกครองอย่างมากนะครับหนูๆน้องๆ เนื่องจากว่ากว่าจะหาเงินได้แต่ละบาทในสมัยทุกวันนี้ยากมากนะครับ ส่วนที่น้องเห็นว่าทองเป็นหมื่นเนี่ยนะลุงเก็บเอาไว้นะครับ คือเป็นการ สร้างรหัส ID เกมขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้าไปรับทองอย่างเดียวครับ ไม่ได้เล่นไม่ได้อะไรนะครับแต่สร้างไว้หลายรหัสนะครับก็คือรหัสที่เล่นก็เล่นไปนะครับ ส่วนรหัสนี้เก็บทองได้เป็นหมื่นหมื่นกว่านะครับ ก็เปิดไปบ้างแล้วก็เหลือ10,000ก็จะมาเปิดให้ดูว่า ถึงแม้เราจะมีทองเยอะเท่าไหร่นะครับ ถึงเราจะเติมเยอะเท่าไหร่มันก็ไม่พอนะครับเกมนี้ก็จะ สร้างนักเตะออกมาทุกอาทิตย์นะครับท่านผู้ชม หนูๆน้องๆก็จะสร้างนักเตะออกมาวันจันทร์ก็จะออกมาชุดหนึ่ง นะครับมีทั้ง Future Player นะครับ Worldwide นะครับแล้วก็ไอคอนนะครับ แล้ววันพฤหัสอัปเดตเสร็จก็จะสร้างนักเตะออกมาอีกนะครับเพื่อจะจูงใจ ให้เราอยากได้นะครับ นักเตะใหม่ๆดีๆซึ่งจริงๆแล้วเอาไปเล่นก็จะเหมือนเดิมครับ แม้นักเตะจะเก่งนะครับแม้เราจะเล่นเก่งแต่เกมก็คำนวณมาแล้วครับว่าเราจะได้รางวัลอะไรเท่าไหร่มันก็ได้เท่าเดิมครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย การจะไปเติมอะไรมากมายทุ่มเทกันเกินไปเนี่ย ไม่สนับสนุนนะครับ นี่ครับออกมาอีกแล้วครับ ICONIc ที่เราอยากได้ที่เราตามหานะครับ ก็นี่เป็นอีกตัวหนึ่งที่ออกมา ก็เป็นไมเคิลโอเว่นนะครับ ก็สังเกตที่ทองนะครับตอนนี้จากทอง10,000นะครับ ก็ลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เกมเขาคำนวณมาแล้วครับไม่ใช่ว่าเป็นหมื่นแล้วจะเปิดได้ทุกตัวนะครับผมอยากได้เจอหลาด ผมก็เลยลองเปิดดูนะครับแล้วก็อยากให้น้องๆหนูๆและท่านผู้ปกครองได้ดูด้วยนะครับเกมนี้ ก็คือเล่นคลายเครียดได้ครับเล่นสนุกสนานได้ ในแบบที่ว่าอย่าไปเสียเงินเสียทองเติมเลยครับขอร้องนะครับ ถ้าอยากได้ทองนะครับอยากได้ อะไรมาเปิดอย่างเงี้ย ก็ให้เก็บเอาครับเก็บสะสมไว้ครับ แล้วก็ไว้เปิดในแพ็คที่เราชอบจริงๆนะครับผม ก็คือในแพ็คใน เกมเนี่ยเขาก็มีแจกทองนะครับมี การเข้าไปเล่นเพื่อจะให้ได้ทองนะครับเราก็สะสมไว้ครับ ไม่ใช่ได้มา100 200แล้วก็ไปเปิดไม่เหลือนะครับ นี่ครับ ก็อย่างที่เห็นครับ ก็ไม่ได้ได้มาง่ายๆครับนี่ ก็จะมีบอลดำ บอลเงินบอลทองสลับมาเรื่อยนะครับ นี่ครับ ก็เป็นบอลธรรมดานะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคำนวณดูบอลเงินบอลทองแล้วก็บอลดำเนี่ยเราใช้ทองเปิดครั้งละ100เนี่ยถือว่าไม่คุ้มเลยนะครับ เพราะว่าบอลอย่างเงี้ยเราไปเก็บ TP เปิด ในแพ็คของ บอลโดได้นะครับผม นี่ครับ สมัยก่อนนี่ผมเล่นแล้วผมไม่ได้ทำคลิปนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้สนับสนุนการเติมเงินนะครับผมก็เก็บทองไว้นะครับผมงกมากนะครับหนูๆน้องๆท่านผู้ชมผมเก็บไว้นะครับถ้าผมเปิดสัก200-300ทองเนี่ยแล้วตัวที่ผมต้องการไม่มา ผมก็จะเลิกเปิดครับผมก็จะเก็บทองไว้แล้วผมก็ไปเล่น บอลขาวบอลเงินบอลทองจัด ทีมเล่นๆแบบ ไม่ได้ไปซีเรียสจริงจังอะไรมากครับ ไม่ได้สะสมไอคอนไม่ได้สะสมตำนานนะครับผม ก็วันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ทำคลิปยาวแล้วก็มาแบบว่าเหมือนบ่นนะครับให้ฟัง ก็ขออภัยด้วยแต่จริงๆแล้วด้วยความปรารถนาดีนะครับ อยากจะเป็นคติสอนใจให้น้องหนูน้องๆได้ดูนะครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ปกครองได้เข้าใจด้วยว่าเกมเนี้ย ก็คือมันอยู่ที่คนเล่นนะครับว่าเราพอใจที่จะเล่นแบบไหนนะครับ นี่ครับเราได้ Featured Player อีกตัวหนึ่งครับผมเป็นตัวที่3นะครับ นี่ครับ แต่ตัวเนี้ย ก็เป็นไมเคิลโอเว่นนะครับนี่ ซ้ำกับตัวที่เราได้ครั้งแรกนะครับ ครั้งที่2นะครับก็เป็นไมเคิลโอเว่นซึ่งนักเตะซ้ำเนี่ยเราไม่สามารถเอาไปลง เล่นซ้ำกันได้นะครับก็จะลงได้เพียงตัวเดียวก็เท่ากับว่าเราได้3ตัว แต่ว่าเราก็เอาไปใช้ได้แค่2ตัวนะครับซึ่ง2ตัวนั้นก็เป็นตำแหน่งเดียวกันนะครับคือเป็นตำแหน่ง CF แล้วถ้าหากเราใช้แผนการเล่นเป็นหน้าเป้าตัวเดียวนะครับ เราก็จะใช้ได้ครั้งละตัวอยู่ดีนะครับ นี่คือการคำนวณของ AI นะครับของเกมที่เขาคำนวณมาแล้วนะครับผม ก็สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีลูกหลานเล่นเกมนี้นะครับ ก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจนะครับ เพราะว่าวิจารณญาณของเด็กยังไม่ดีพอนะครับผม ก็จะถูกล่อลวง ด้วย กุศโลบายต่างๆนานานะครับ ถ้าหากหนูๆน้องๆเข้าใจนะครับ แล้วก็พยายามเล่นแบบสายฟรีตัวไหนก็เล่นได้อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นความสนุกสนานบันเทิงนะครับ นี่ครับสังเกตครับทองเหลือ 3,000 นิดๆแล้วนะครับ จาก 10,000นะครับ นี่ ลดล่อยหลอลงมาล่อยหลอลงมา ก็ไม่ได้ว่าจะออกดีนะครับตัวที่เป็น ICONIc หรือไอคอนที่เราต้องการนะครับ อันนี้ผมจะเปิดให้หมดเลยนะครับทองที่ผมเก็บไว้เป็นปีนะครับ เพื่อจะเป็นอุทาหรณ์ให้เด็กๆหนูๆได้ดูนะครับว่า มีเท่าไหร่ก็หมดครับเติมเท่าไหร่ก็ไม่เหลือนะครับอย่าไปเติมนะครับ อย่าไปเที่ยวเปิดอย่าไปเที่ยวเติมขนาดนี้นะครับ ไม่ใช่เรื่องสนุกนะครับหนูๆน้องๆเติมทีละ200-300อาทิตย์หนึ่ง ตกเดือนหนึ่งไม่น้อยนะครับ เราก็สามารถประหยัดเอาไปไว้ ให้คุณพ่อคุณแม่ เป็นค่าน้ำค่าไฟได้เลยนะครับ เนี่ยครับ เอาไว้กินขนมยังมีประโยชน์กว่านะครับ ก็อาจจะขัดแย้งกับแนวทางของ การทำคลิปนะครับเพราะว่าการทำคลิปก็จะต้องจูงใจนะครับต้องอยาก ให้เด็กๆหนูๆน้องๆมาดูนะครับ ต้องล่อหูล่อตาล่อใจนะครับ จริงๆแล้วก็เป็นเรื่อง ที่น่าเห็นใจผู้ปกครองครับผมเองก็มีลูกเล่นเกมนี้นะครับขอทุกวันครับเนี่ยยิ่ง ช่วงนี้ทองลดราคาก็ขออยู่ ประจำ ผมก็ไม่ให้ครับเพราะผมสร้าง ID ไว้เนี่ยเยอะแยะมากเลยทองเป็นหมื่นๆ ก็ให้เขาไปเปิด เขาก็ไม่เอาครับเพราะว่าเขามีทีมของเขาอยู่แล้วนะครับมี ID มีรหัสที่เขาเล่นอยู่แล้วมีทีมที่เขาเล่นอยู่แล้วครับ แต่เพียงแต่ว่าเขาต้องการเปิด เอานักเตะเพิ่มมาเล่นนะครับ ให้ได้นักเตะใหม่ๆดังๆให้มันแบบ เอาไปโชว์ไปอวดเพื่อนได้ประมาณนี้นะครับผม เวลาเอาไปเล่นออนไลน์เพื่อนเห็นก็จะได้บอกโอ้โหได้ตัวใหม่อีกแล้วอะไรประมาณนี้ ซึ่ง ผมมองว่าก็เป็นเรื่องที่เข้าใจกันไปเองนะครับ เข้าใจกันผิดไปเองนะครับน้องๆหนูๆคนที่เก่งระดับประเทศนะครับเขาก็ไม่ได้ ใช้ feature ไม่ได้ใช้ไอคอนหรือว่า ตำนานเป็นแบบทั้งทีมนะครับ ก็เป็นนักเตะที่เขากำหนดค่าพลังเอาไว้นะครับ เป็นบอลดำบ้างเป็นอะไรบ้างสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ ตามกติกาที่เขาแข่งขันกัน แต่ไม่มีแบบ full team ไอคอนแน่นอนครับ นี่ครับเราได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับ เท้าขวานะครับ เสื้อแขนสั้น ก็เป็นตัวเดิมอีกแล้วครับไมเคิลโอเว่นนะครับ ก็มาเป็นตัวที่3เรียกว่าซ้ำมาแบบรัวๆนะครับ ทองเราก็เหลือไม่ถึงพันแล้วนะ เราก็กดไปเรื่อยๆดูซิว่า ในแพ็คเนี่ยเขามีตัวไอคอนมาให้3ตัวเราจะได้ครบทั้ง3ตัวไหมนะครับในงบ 10,000 นะครับ ซึ่งเราได้4นะครับแต่ว่า นับจริงๆแล้วก็คือ2ตัวนะครับเพราะว่าซ้ำไป3นะครับ นี่ซาร่าก็เริ่มซ้ำนะครับขนาดบอลดำ บอลทองและบอลเงินออกมายังซ้ำนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าเป็นเทคนิคของ คนที่เขาสร้างเกมขึ้นมานะครับ เราต้องเข้าใจและรู้เท่าทันเกมที่เราเล่นนะครับ ผมก็ชอบย้ำอยู่เสมอนะครับเราเล่นเกมนะครับไม่ได้ให้เกมเล่นเรานะครับหนูๆน้องๆ คนจะเก่งเก่งที่ฝีมือครับไม่ใช่เก่งที่ตัวนะครับ ตัวไหนก็เก่งได้ครับผม นี่แล้วเรามาดูกันครับทองเราหมดเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ได้ก็คือโอเว่นซ้ำ3ตัวนะครับแล้วก็เฟอร์นันเดอร์ตัวเลส1ตัวนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ